สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเปลี่ยนยอดสายพันธุ์ดีกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือก ยอดพันธุ์ที่จะเอาไปเสียบกันก่อนนะคะ เราได้ยอดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูที่ต้นตอกันนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตอใหญ่นะคะ เราจะเปลี่ยนยอดสายพันธุ์ดี ตัดแล้วก็ให้มันแตกแขนงออกมาอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบกันค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมยอดพันธุ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเลือก ตาที่ต้องการนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาราฟิล์มค่ะ ตัดตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ ตัดไปเลย นี่คือยอดที่ต้น อันนี้คือยอดพันธุ์ดีนะคะ เรา ก็ทำแบบนี้ นี่จะเป็นการเสียบริมนะคะ ตรงยอดพันธุ์แล้วก็ทำริมให้ได้ริมแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบไปอย่างนี้ ให้มันชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้พาราฟิล์มพัน พันแผลไม่ให้น้ำเข้า พันสัก 2-3 รอบนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลย
แม่เมื่อกี้ลมบ้าหมู
ลมบ้าหมู ลมแรง
เมื่อกี้มันพัดมาตรงนี้
ลูกชายถ่ายเห็นไหม
ข้างหลังเลย
อันนี้ยอดนี่ก็พันจนขึ้นไปสุดเลยนะคะ ดึงแน่นๆ ตึงๆ สัก2 รอบก็ได้ค่ะ ตัวพาราฟิล์มนี้จะช่วยป้องกันแสงแดดได้อย่างดีเลยนะคะ ก็พันอีกรอบหนึ่งนะคะ พันตรงรอยแผลค่ะอีก1 รอบ โอเคค่ะ เราเสียบไว้แบบนี้นะคะ ประมาณใช้เวลาประมาณ 20 กว่าวันก็เริ่มแตกแล้วค่ะ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่เราเสียบไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แตกมาสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกอันนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นนี้3ยอดเลยนะคะ เอาไว้แบบนี้เลย ไม่ได้เอากระดาษอะไรคลุมทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะคือผลงานของเราที่เสียบไว้แล้วนะคะ เสียบแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ได้คลุมกระดาษอะไรเลยนะคะ นี่ฝึกความอดทนของเขาค่ะ เขาก็จะแตกมาแบบสมบูรณ์เลย แผลก็เสียบแบบนี้แผลก็ติด ง่ายดีนะคะ ติดสนิท นี่ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ